สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์นะคะ วิธีการเปิดตั๋วปัญหาใน TikTok นะคะ กรณีร้านค้านะคะ มีพัสดุสูญหาย หรือพัสดุไม่อัปเดต หรือปัญหาต่างๆนะคะ เราสามารถเปิดตั๋วปัญหาใน TikTok ได้เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาแก้ปัญหาช่วยเรานะคะ วิธีการทำยังไงนะคะ จะมี สอง วิธีนะ วิธีการแรกก็คือเราสามารถเปิดตั๋วเองได้นะคะ แล้วก็วิธีที่สองเราให้เจ้าหน้าที่ TikTok เปิดตั๋วให้นะคะ มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปที่ TikTok Seller ของเรานะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาตรงที่ศูนย์ช่วยเหลือนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาที่ติดต่อทีมงานลูกค้าตรงนี้นะเป็นเจ้าหน้าที่ TikTok โดยตรงเลยนะคะ เราตอนแรกเราก็แจ้งปัญหาไปแต่ว่าเขาจะยังไม่เปิดให้แชทกับเจ้าหน้าที่นะ เราต้องคลิกรูปมือลงข้างล่างนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่มาตอบแชทให้เรานะคะ หลังจากนั้นเราก็แจ้งปัญหาไปใหม่นะคะ ว่าเรามีปัญหาอะไรนะคะ จากนั้นเราก็แจ้งปัญหาไปนะ อันนี้เป็นกรณีที่พัสดุไม่อัปเดตเนาะ เราส่งไปนานแล้ว แต่ว่าสถานะพัสดุยังอยู่ที่เดิมนะ เราก็ให้เจ้าหน้าที่ตามให้นะคะ หลังจากที่เราแจ้งปัญหาไปเจ้าหน้าที่เขาเขาก็จะเปิดตั๋วให้เรานะคะว่าคำสั่งซื้อนี้มีปัญหาเพราะว่าพัสดุไม่อัปเดต เราสามารถเช็คใน TikTok Seller Center ของเราได้นะคะ ว่ามันติดปัญหาตรงไหนนะคะนี่นะคะ หลายวันแล้วแต่ว่าพัสดุยังไม่อัปเดต เราก็ให้เจ้าหน้าที่เปิดตั๋วให้นะคะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดตั๋วให้แล้วนะคะ ประมาณภายใน สอง วันนะคะ หรือไม่เกินวัน สอง วันนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่จากขนส่งนะโทรมาแจ้งแล้วว่าปัญหาพัสดุที่เรามีปัญหาติดตรงไหนนะคะ แล้วเขาก็จะทำการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้ตรวจสอบให้ว่าพัสดุตรงนี้ติดค้างอยู่ตรงไหนนะคะ กรณีพัสดุสูญหายนะคะ คนส่งเขาก็จะชดเชยค่าพัสดุให้เรานะคะ เป็นจำนวนเงินมูลค่าของสินค้าของเรานะคะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดตั๋วแล้วนะคะ สถานะก็จะขึ้นกำลังดำเนินการตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็รอให้ขนส่งเขาประสานงานมาที่ร้านค้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ สถานะเขาก็จะแจ้งสถานะว่าตอนนี้สถานะคนพัสดุเราถึงไหนอะไรนะคะ ถ้าเกิดพัสดุสูญหายเขาก็จะชดเชยค่าสินค้าให้เรานะคะ วิธีที่สองนะคะ ให้เราเปิดตั๋วเองนะคะ โดยไปที่ศูนย์ช่วยเหลือเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นไปที่บันทึกรายการตั๋วข้างล่างนี้นะคะ จากนั้นไปที่ติดต่อเรานะคะ ติดต่อเราข้างบนนี้นะคะ เราก็เปิดตั๋วใหม่นะคะ โดยใช้หัวข้อนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปเปิดหัวข้อคำว่าข้อร้องเรียนและข้อพิพาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ปัญหาด้านขนส่งนะเขาจะมีรายการให้เลือกว่าเรามีปัญหาอะไรนะคะ พัสดุสูญหาย พัสดุไม่อัปเดต หรือว่าพัสดุส่งคืนแล้วร้านค้าไม่ได้รับตรงนี้นะคะ เราก็แจ้งไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่รหัสคำสั่งซื้อของเราไปนะคะ แล้วก็ระบุปัญหาไปนะคะว่าคำสั่งซื้อนี้มีปัญหาอะไรนะคะเราก็แจ้งไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดส่งนะคะ พอเรากดส่งแล้วนะคะ รายการตั๋วก็หลังจากที่รายการตั๋วเปิดแล้วนะคะ ประมาณวันถึงสองวันนะคะ เจ้าหน้าที่จากขนส่งเขาก็จะติดต่อร้านค้ามานะคะ เพื่อแจ้งปัญหาที่เราแจ้งไปนะคะ ว่าติดตรงไหนอะไรนะคะ แค่นี้นะคะ วิธีการเปิดตั๋วด้วยตัวเองก็ทำวิธีนี้นะคะ จะมีรายการคำสั่งซื้อกี่รายการแล้วก็แจ้งไปตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเปิดตั๋วไปแล้วนะคะ ระบบก็จะแจ้งมาเป็นระยะระยะนะคะ ว่าสถานะที่เราเปิดตั๋วไปถึงไหนแล้วนะคะ พอคำสั่งซื้อที่เราเปิดตั๋วไปได้สิ้นสุดนะคะ หรือว่าได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นว่าพัสดุเราถึงมือลูกค้า ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนะคะ เราก็มาทำการปิดตั๋วนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากปิดตั๋วไปแล้วนะคะ TikTok เขาก็จะให้เราประเมินคะแนนนะคะ ว่าการแก้ปัญหาของเขาเป็นยังไงนะคะ เราก็ให้คะแนนไปนะคะ แค่นี้นะคะ วิธีการเปิดตั๋วปัญหากรณีร้านค้ามีปัญหาต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพัสดุสูญหาย พัสดุไม่อัปเดต ลูกค้าคืนสินค้า หรือว่าสินค้าตีกลับ แต่ว่าร้านค้าไม่ได้รับนะคะ เราก็เปิดตั๋วตรงนี้นะคะ วิธีการเปิดตั๋วก็มีสองวิธีแค่นี้นะคะ เปิดตั๋วด้วยตัวเอง แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เปิดตั๋วให้นะคะสำหรับร้านค้าที่มีปัญหานะคะสำหรับวันนี้ก็มาแชร์นะคะ วิธีการเปิดตั๋วปัญหาใน TikTok Shop นะคะสำหรับร้านค้าไหนที่มีปัญหาก็เปิดตั๋วได้นะคะ เขาก็จะติดต่อเร่งรีบเลยนะคะ ว่าเราเปิดตั๋วไปแล้ว ขนส่งก็จะประสานงานมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ว่าติดปัญหาอะไรนะคะ แค่นี้นะคะ ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตการทำออนไลน์หาเงินออนไลน์ใน TikTok Shopee Lazada อยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ